สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม คลิปนี้ยังอยู่กับซีรีส์ ข้อมูลของต้นพันธุ์ฝรั่งอยู่เนาะ ไม่ว่าจะเป็น ฝรั่งไส้แดงไส้ขาวเนาะ คลิปก่อนหน้านี้ทำหงเป่าสือกับเฟิร์นหงมี่ไปแล้ววันนี้ก็ถึงคิวซีกัวปาล่าเนาะหรือฝรั่งแตงโมนี่อันนี้ ไม่ได้มาแต่รูปนะมีรูปมาด้วยเดี๋ยวเชาะให้ดูด้วยแล้วก็เราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียข้อเด่นข้อด้อยของเจ้าฝรั่งแตงโมซีกัวปาล่ากันครับว่าน่าปลูกไหมสายพันธุ์เป็นยังไงต้นลักษณะต้นลักษณะใบเป็นยังไงเนาะส่วนเรื่องของที่มาก็หาได้จากวิกิพีเดียหรือใน Google นะต้อมวันนี้ต้อมขอไม่พูดเรื่องที่มาสายพันธุ์เนาะซีกัวปาล่าเนี่ยมานานและหลายเขาเรียกอะไรหลายที่มาเหลือเกินนะเนาะเดี๋ยวพี่ๆท่านใดยังติดใจเรื่องที่มาของเจ้าฝรั่งแตงโมซีกัวปาล่าเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปเนาะเดี๋ยวเอามาแชร์กันอีกทีนึงว่ามีแหล่งที่มาอะไรยังไงเดี๋ยวขอไปสรุปกันอีกทีนึงก่อนแต่วันนี้มีผลอยู่พอดีเดี๋ยวมาเชาะให้ชิมกันแล้วก็ อธิบายข้อดีข้อเด่นข้อด้อยน่าปลูกหรือไม่เนาะเดี๋ยวตามมาดูกันในคลิปนี้เนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เดี๋ยวพาให้ดูเลยสดๆจากต้นเนาะวันนี้แล้วก็ขออนุญาตกลับกล้องก่อนละกันเดี๋ยวมาเฉาะไปพร้อมกันโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูครับอยู่ใต้ต้นเจ้าฝรั่งแตงโมเนาะสีกัวปาล่าพอดีเลยเนี่ยอันนี้ต้มห่อไว้แล้วดกมากครับเป็นพันธุ์ที่ดกมากปลูก3 เดือนเนี่ยห่อได้แล้วนะ ลูกเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยนี่ก็ติดมาเรื่อยข้างหลังนี่ก็ยังเป็นแตงโมอยู่นะ ก็ดกอยู่ทางนู้นก็ยังเป็นแตงโมเป็นสายพันธุ์นี่ต้องว่าเป็นฝรั่งไส้แดงที่น่าปลูกเหมือนกัน ต้นโตไวนะดูดิ3 เดือนเนี่ยได้ผลผลิตแล้วลูกดกมากเนาะเดี๋ยวมาดูลักษณะผลกันก่อนละกันเดี๋ยวต้องผ่าให้ดูเนาะ เฉาะใต้ต้นอย่างนี้เลยนะ นะ ผ่าครึ่งลูกเลยจะได้เห็นมาลงเมล็ดเป็นยังไงนะ เพราะว่าฝรั่งพันธุ์นี้เมล็ดมันเยอะ รสชาติไม่ดีไม่อร่อย หาว่ากันนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ นะ สวยไหม สวยปะ ต้องมาใช้ได้แล้ว สีสันสวยงามนะผิวก็สวยด้วย ทำผลได้ง่ายนะอันนี้เรื่องผลก่อนเนาะเหมือนจะดูเมล็ดเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ยังมีพื้นที่ของ เนื้ออยู่นะแต่ต้องคิดว่าต้องเป็นคนชอบกินเมล็ดฝรั่ง เนี่ยนะป้าเนี่ย ดูอย่างเงี้ย เสียวมีด เนี่ยนะ แล้วกลิ่นหอมมากอ่ะนี่ขนาดอยู่ไกลๆนะ ดูดิ ขออนุญาตกลับกล้องเนาะ ซึมก่อนเนาะ ใครบอกไม่หวาน เจ้าแตงโมซีกัวป่าล่ามันมีพันธุ์นะชื่อคล้ายๆกันชื่อหงซินป่าล่านะทำชอบตามผิดเลยฮะ อร่อยนะ ไม่ได้เปรี้ยวนะ ใครบอกแตงโมเปรี้ยวนะ สวยๆฮะ แต่เม็ดมันเยอะไปหน่อยใครฟันไม่ดีกัดเม็ดระวังฟันแตกนะต้องฟันแตกไปหลายที่เนี่ย กินเม็ดฝรั่งนี่แหละ ก็เรื่องรสชาตินะต้องว่าก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้เด่นเท่าหงเป้าสือเฟิร์นหงมี่แต่มันมีความเป็น ความเฉพาะตัว กลิ่นก็หอมกลิ่นหอมมากเลยยิ่งงอมยิ่งหอม แล้วก็รสชาติก็โอเคนะหวานนะ บางลูกหวานก็เฟิร์นหงมี่นะ คือมันแล้วแต่เราบำรุงแล้วเนาะเรื่องข้อดีก็ เนี่ยแหละครับติดผลง่ายผลดกเนี่ย3 เดือนติดผลแล้วห่อได้แล้ว เรื่องข้อดีเนาะข้อดีอย่างนึงคือทำผลง่ายเห็นไหม ผิวก็ทำง่ายดูลูกเล็กๆเนี่ย ดูลูกที่ทำเด็ดให้ดูเลย แต่ไม่เอาไว้เยอะมัน จะขยายด้วยช่วงนี้ไม่พอขายซีกัวปาร่า ไม่มีพันธุ์จำหน่ายเลยด้วย เนี่ยแล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาเป็นฝรั่งที่รูปทรง ไม่เหมือนฝรั่งทั่วไปอ่ะมันมีความคล้ายลูกแพรลูกพีชอ่ะ เหมือนทรงหยดน้ำอะไรเงี้ยมันก็สวยเลยอ่ะ จัดในกระเช้านะมันก็ดูสีสันแปลกตาแล้วก็รูปทรงสวยงามด้วยก็เป็นเด่น ข้อเด่นก็คือเรื่องปลูกง่ายโตไวโตไวมากเนี่ย 3-4 เดือนโตไวรสชาติก็โอเคนะรสชาติไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วก็ทำผลง่ายผลดกรูปทรงมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเห็นเนี่ย แยกกับพันธุ์อื่นได้ง่ายเลยนะ อย่าง หงเป้าสือเนี่ยอย่างหงเป้าสือเนี่ยไปเจอไกลๆมองผ่านๆบางท่านอาจจะมองเป็นเฟิร์นหงมี่ได้แต่แตงโมเนี่ย ชัดเจนมากเนาะส่วนเขาด้อยนะเมล็ดเยอะไปหน่อย แล้วก็ท่านใดที่ไม่ชอบกลิ่นนะ ไม่ชอบกลิ่นของฝรั่งแรงๆเนี่ยถ้าสุกจัดๆนะมันหอมอะต้องว่ามันหอมนะบางท่านบอกเหม็นเหมือนฝรั่งขี้นกแต่ต้องว่าคนละเรื่องกับฝรั่งขี้นกนะ ฝรั่งขี้นกมันจะออกฉิวๆเนาะส่วนแตงโมเนี่ย มันแบบ หอมหวานนะกลิ่นมันก็หอมหวานอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการทำตลาดเนี่ยฝรั่งแตงโมเข้ามาในไทยนานแล้วนะส่วนมากที่เราเจอขายฝรั่งไส้แดงในตลาดบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งแตงโมตัวนี้แหละถ้าใครจะชอบกินเมล็ดอย่างต้อมนี้ก็ถือว่าสายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างโอเคเนาะ ปลูกง่ายด้วยแล้วสีสันสวยเนี่ยมันเคี้ยวอ่ะ เฮ้ยอย่างอ่ะ ปลูกง่ายโตไว ให้ผลผลิตไวเนาะก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่เป็นฝรั่งไส้แดงที่เข้ามาในตลาดบ้านเรานานพอสมควรแล้ว เป็นแทบจะพันธุ์แรกๆเลยมาก่อนหงเป้าสือด้วยซ้ำ เพราะว่าก็ใช้ได้เนาะก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะต้องไม่อยากฟันธงว่าพันธุ์ไหนดีกว่าใครเอาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจให้พี่ๆไปเลือกกันเองดีกว่าเดี๋ยวจะว่าต้อมป้ายยาเนาะ เรียกว่าไงอะป้ายยาพันธุ์นู้นก็ดีมึงมีขายเด้มึงถึงบอกว่าดีอันนี้ไม่มีด้วยแตงโมซีกัวพาร่าแต่ต้อม ก็เก็บพันธุ์ไว้หมดอะ คือก็อยากทำจำหน่ายเหมือนกันต้องว่ามันเป็นเอกลักษณ์ดีสำหรับฝรั่งแตงโมเนาะก็ข้อเสียก็มีข้อเสียก็เรื่องเมล็ดเยอะ แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้หวานเท่าหงเป่าสือแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะใครบอกว่าฝรั่งแตงโมไม่อร่อยเปรี้ยวอะไรเงี้ยวันนี้หวานลูกนี้หวานด้วยความสัตย์จริงเลยไม่ได้เชียร์ไม่ได้อวยเลยแล้วก็ไม่ได้มีต้นขายด้วยตอนนี้เนาะโอเคครับก็เพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เนาะที่ต้องเอามาเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเนาะก็ต้องบอกว่าเป็น จากประสบการณ์ส่วนตัวนะได้ชิมมาได้ปลูกเองได้ทดลองได้เรียนรู้ได้สัมผัสฝรั่งสายพันธุ์นั้นๆเลยเอามาเล่าเป็นประสบการณ์ให้พี่ๆได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกหามาปลูกเนาะสำหรับคนรักฝรั่งทำไมหน้ามันแผบดำอย่างเงี้ยเนี่ย ช่วงนี้อยู่กลางแดดตลอดเลยกำลังปรับปรุงแปลงด้วยก็อาจจะมาคลิปมาเป็นคลิปเสียงบ้างมีข้อมูลอะไรบ้างแล้วก็บางทีก็มาคลิปสั้นคลิปอะไรบ้างบางทีตัดไม่ทันเนาะช่วงนี้ก็กำลัง บ้านก็เริ่มเสร็จแล้วอยู่ได้แล้วแต่ข้างนอกยังไม่เสร็จเรียบร้อยเนาะก็ปรับแปลงจะลงต้นไม้เพิ่มนะที่สุพรรณบุรีใครผ่านมาเนาะสองพี่น้องใกล้ๆวัดทับกระดานก็แวะเที่ยวหากันได้เนี่ย นี่ก็เริ่มเป็นป่าฝรั่งแล้ว แต่ก็ยังมีงานให้ทำอีกเยอะนะมีแปลงหนึ่งข้างหลังนู้นหน้าบ้านต้อมก็จะปลูกพืชผสมผสานแต่จะมีฝรั่งเป็นหลักแล้วก็จะมีพืชอื่นๆที่ต้อมชอบนะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกชอบอะไรก็ปลูกอย่างนั้นอยากกินอะไรก็ปลูกกันเนาะก็ จะมาคอยอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเนาะช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวข้างนอกเท่าไหร่เนาะก็สถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ตั้งแต่เปิดแมสมาก็เหมือนยอดจะพุ่งสูงขึ้นนะต้องก็เลยเอ๊ะเอาในแปลงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวทำบ้านทำที่อยากปลูกผักอยากทำโรงเห็ด อยากเลี้ยงไก่ไข่อะไรเงี้ยก็อยากมีอะไรอยากทำเยอะเลยแต่ถ้ามีโอกาสก็จะออกไปถ่ายด้านนอกเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะพาพี่ๆไปเที่ยวกันตามสวนตามอะไรเงี้ยใครมีสวนอยากให้ไปถ่ายก็ติดต่อเข้ามาได้นะเบอร์โทรต้อมก็ 0642209000 ต้อมออกไปถ่ายข้างนอกไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับค่าน้ำมันต้อมยังออกเองเลยแต่ขอใกล้ๆเนาะไกลๆก็อาจจะพิจารณาหน่อยเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพงแพงเมื่อไหร่มันจะถูกไม่รู้แล้วก็ นั่นแหละอาจจะถูกยากเพราะว่ามันมีคนไม่ยอมไป แก้ปัญหาไม่ได้ทีเรื่องน้ำมันนะเนาะโอเคเดี๋ยวนอกเรื่องวันนี้ไปแล้วเนาะโอเคมืดแล้ว ฟ้าเริ่มอันนี้แล้วหน้าเริ่ม ดำปีไปใหญ่แล้วโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ใน YouTube เลย add ไลน์มาก็ได้พี่เบอร์โทรต้อมก็อีกทีเนาะ0642209000 add ไลน์มาคุยกันได้ไม่สั่งสินค้าอะไรก็คุยกันได้ไม่ได้อะไรอยู่แล้วถ้าว่างรับแน่นอนถ้าไม่ว่างเดี๋ยวโทรกลับเนาะโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ